คุณกำลังรับฟังรายการ Hist Talk by ชัยจักร รายการที่นำเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ตำนานพร้อมด้วยเกร็ดที่น่าสนใจจากอดีต มาเล่าในรูปแบบของพอดแคสต์ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ ทาง SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ มิโลแห่งโครตอนเป็นนักมวยปล้ำแชมป์โอลิมปิกถึง เจ็ด สมัย ชีวิตของเขากลายเป็นตำนานที่พบเห็นได้ในผลงานศิลปะหลายๆแขนงรวมถึงยังเป็นที่มาของชื่อเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมแพร่หลายอีกด้วย พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้ใน Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิโลแห่งโครตอน ต้นตำรับคนแกร่งแบบกรีก สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by เชจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันที่รายการนี้ออกอากาศเนี่ยก็คือวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ สามสิบสอง หรือโตเกียว สองพันยี่สิบ ซึ่งเลื่อนมาจัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบกันนะครับ Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของเราในวันนี้จึงขอร่วมส่งท้ายกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ ด้วยการพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปรู้จักกับเรื่องราวของมิโลแห่งโครตอน นักกีฬากรีกโบราณที่เป็นแชมป์โอลิมปิกถึง เจ็ด สมัย และยังกวาดรางวัลจากการแข่งขันกีฬาในเทศกาลต่างๆมาอีกไม่น้อย เรื่องราวของเขายังคงเป็นตำนานที่เล่าขานกันอยู่จนปัจจุบัน ไปฟังพร้อมๆกันนะครับ มิโลแห่งโครตอนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำในศตวรรษที่ หก ก่อนคริสต์ศักราชเขาอาศัยอยู่ในเขตแมกนากรีเชียนที่เมืองโครตอนทางตอนใต้ของคาบสมุทรอิตาลี ด้วยพละกำลังและความแข็งแกร่งทำให้มิโลผู้นี้เนี่ยยึดอาชีพเป็นนักมวยปล้ำและเอาชนะการแข่งขันมาแล้วหลายต่อหลายรายการ ซึ่งเรื่องนี้จะว่าไปเนี่ยก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ เพราะพ่อของเขาเนี่ยดิโอติมุสก็เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่ากันว่ามิโลแห่งโครตอนเนี่ยยังเคยแบกกระทิงตัวใหญ่ล่ำสันขึ้นบ่าได้โดยง่ายราวกับมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยด้วยซ้ำ เรื่องราวของมิโลแห่งโครตอนเนี่ยนะครับปรากฏในเอกสารโบราณไม่มากครับแต่เท่าที่ประมวลมาได้เราทราบว่าเขาเคยชนะการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสมัยโบราณที่กรีกเนี่ยมาหลายครั้งนะครับเท่าที่ทราบนะครับในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เคยเข้าแข่งขันกีฬามวยปล้ำและได้ชัยชนะในปี ห้าร้อยสี่สิบ ก่อนคริสต์ศักราช แล้วพอโตเป็นหนุ่มเขาก็ชนะมวยปล้ำรุ่นผู้ใหญ่อีก ห้า ครั้งระหว่างปี ห้าร้อยสามสิบหก ถึง ห้าร้อยยี่สิบ ก่อนคริสต์ศักราชนอกจากนี้เขายังเป็นผู้ชนะอีก เจ็ด ครั้งในเทศกาลที่ชาวกรีกจัดขึ้นที่เมืองเดลฟีเพื่อถวายแด่เทพอพอลโลที่เรียกกันว่าไพเทียนเกมรวมไปถึงยังเดินสายกวาดรางวัลในกีฬาที่จัดขึ้นตามเทศกาลต่างๆตลอดเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ปีบนเส้นทางชีวิตในฐานะนักมวยปล้ำของเขา ตรงนี้นะครับมีเกร็ดเล่าว่าเพื่อเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้มิโลแห่งโครตอนเนี่ยมักจะเคี้ยวเนื้อวัวสดๆต่อหน้าคู่แข่งเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังดื่มเลือดวัวสดๆอีกมากมายโดยบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยเป็นการเรียกกำลังวังชาอีกด้วยแหม่เจอแบบนี้เข้าไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคู่แข่งจะรู้สึกยังไงนะเราไม่มีหลักฐานซะด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับแต่ลองคิดดูนะนักกีฬาหลายๆชาติหลายๆวัฒนธรรมเนี่ยก็ใช้การข่มขวัญคู่ต่อสู้ลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ แต่ทุกอย่างก็มีขึ้นมีลงครับคุณผู้ฟังเมื่อผ่านจุดรุ่งเรืองมาแล้วเนี่ยวันที่ฐานะของมิโลแห่งโครตอนอับแสงก็มาถึงครับในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซึ่งมิโลเนี่ยลงแข่งเป็นครั้งที่เจ็ดของชีวิตเมื่อปีห้าร้อยสิบหกก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยเขาต้องพ่ายให้กับนักมวยปล้ำจากโครตอนเช่นกันที่นอกจากจะหนุ่มแน่นกว่าแล้วเนี่ยคู่แข่งของมิโลเนี่ยยังมีเทคนิคในการปล้ำที่มิโลซึ่งขณะนั้นเนี่ยพละกำลังถดถอยลงไปตามอายุที่มากขึ้นไม่อาจจะแก้ไขได้จนต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด เรามีหลักฐานนะครับว่าหลังจากที่เขาพ่ายกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้นแล้วเนี่ยต่อมาในปีห้าร้อยสิบก่อนคริสต์ศักราชก็เกิดความตึงเครียดขึ้นระหว่างเมืองโครตอนที่มิโลอาศัยอยู่กับเมืองซีบาริสซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยก็มาจากการที่เทลิสผู้ปกครองเผด็จการของซีบาริสเนี่ยยึดทรัพย์และเนรเทศพลเมืองผู้มั่งคั่งห้าร้อยคนออกจากเมืองแน่นอนครับคนเหล่านั้นต้องระหกระเหินไปที่โครตอนซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดแต่เมื่อเทลิสรู้ข่าวก็แจ้งไปยังโครตอนว่าให้ส่งคนห้าร้อยคนนั้นคืนพร้อมขู่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ยจะยกทัพมาจัดการโครตอนให้ราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียวผู้ปกครองโครตอนในเวลานั้นกลับเห็นว่ามาก็มาเลยไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวนะครับที่โครตอนเนี่ยจะกำราบซีบาริสซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองและเศรษฐกิจลงให้จงได้ เรื่องนี้นะครับปรากฏอยู่ในบันทึกของดีโอดารุส ซีคูลุสนักเขียนและนักปรัชญากรีกสำนักไพทาโกรัสในศตวรรษที่หนึ่งหรือราวๆห้าร้อยปีต่อมาเนี่ยการที่ซีคูลุสใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในเมืองโครตอนเนี่ยทำให้ได้ฟังตำนานเรื่องมิโลมามากครับเขาบันทึกเอาไว้ว่าผู้ปกครองเมืองโครตอนเนี่ยลงความเห็นว่าจะปกป้องคนที่ถูกเนรเทศจากซีบาริสทั้งห้าร้อยคนอย่างเต็มที่เพราะถือว่าในเมื่อซีบาริสขับไล่ไสส่งคนเหล่านั้นออกมาแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวกลับไปอย่างไร้เหตุผลแน่นอนครับเมื่อเป็นเช่นนี้ความตึงเครียดและการเผชิญหน้าระหว่างโครตอนกับซีบาริสจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งสองเมืองเรียกระดมสรรพกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้นซึ่งมิโลของเราก็ถูกเกณฑ์ไปรบในครั้งนี้ด้วย ซึ่งซีคูลุสเนี่ยก็ให้รายละเอียดเอาไว้นะครับว่าทหารโครตอนซึ่งมีอยู่ราวหมื่นคนเนี่ยยืนประจันหน้าอยู่กับทหารซีบาริสที่มีอยู่ประมาณ สามพัน คนมิโลซึ่งมีความแข็งแกร่งเนี่ยยืนอยู่ด้านหน้าทหารเหล่านั้นเขาสวมมงกุฎช่อมะกอกที่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ได้รับมาห่มหนังสิงโตมือข้างหนึ่งก็กวัดแกว่งกระบองด้วยท่าทางที่เหมือนกับเฮอร์คิวลิสวีรบุรุษผู้ทรงพลังในตำนาน แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าอีกนะครับว่าเคล็ดลับความแข็งแกร่งของมิโลนั้นเห็นได้จากการที่เขากินเนื้อวัวถึงวันละเก้ากิโลกรัมขนมปังก็วันละเท่าๆกันและยังดื่มไวน์อีกวันละสิบลิตรแน่นอนครับคนปกติขืนกินเยอะขนาดนั้นก็คงแย่แน่ๆนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นตำนานครับเป็นเชิงอุปมาอุปไมยการกินอาหารที่มากขนาดนั้นเนี่ยก็สอดรับกับการที่เขาเป็นนักกีฬาที่ต้องบำรุงร่างกายให้แข็งแกร่งอยู่เสมอไม่ให้อยู่ในสภาพที่อดอยากหิวโซซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนมาใช่ไหมครับ เรื่องราวที่น่าสนใจของมิโลแห่งโครตอนยังมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเขาค่อนข้างสนิทสนมกับพีทาโกรัสนักปรัชญาและนักคณิตศาสตร์คนสำคัญซึ่งเคยอาศัยอยู่ที่โครตอนหลายปีครับแม้ว่าจะมีคนแย้งนะครับว่าพีทาโกรัสที่มิโลสนิทสนมนั้นน่ะคือพีทาโกรัสแห่งซามอสซึ่งเป็นคนละคนกับที่เป็นนักคณิตศาสตร์แต่ก็มีความเห็นแย้งเหมือนกันนะครับว่าในอดีตเนี่ยคนที่เป็นทั้งเทรนเนอร์หรือเป็นผู้ฝึกสอนกีฬากับคนที่เป็นนักปรัชญาเนี่ยอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้เรื่องนี้เราจะไม่ไปยุ่งละครับให้เป็นเรื่องของนักวิชาการเขาหาข้อสรุปกันไปก็แล้วกัน เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมิโลแห่งโครตอนกับพีทาโกรัสเนี่ยมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมิโลเคยช่วยชีวิตพีทาโกรัสจากเหตุการณ์อาคารถล่มมาแล้วอาจจะเป็นเพราะคนมากหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับเสาอาคารรับน้ำหนักไม่ไหวจนพังถล่มลงมามิโลคว้าตัวพีทาโกรัสเอาไว้แล้วก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย ว่ากันว่าหลังจากนั้นเนี่ยมิโลได้แต่งงานกับไมอาลูกสาวของพีทาโกรัสและยังมีตำนานอีกนะครับว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ยพีทาโกรัสเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาวในบ้านหลังเดียวกันซึ่งก็คือบ้านของมิโลนั่นเองแต่ต่อมาเกิดไฟไหม้พีทาโกรัสซึ่งมีอายุประมาณเจ็ดสิบห้าปีติดอยู่ในบ้านและเสียชีวิตในกองเพลิงนั่นเอง คุณผู้ฟังครับในวัฒนธรรมกรีกเนี่ยนะครับมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจและควรนำมากล่าวไว้ตรงนี้นั่นก็คือคนกรีกเนี่ยเห็นว่าผลงานของนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดก็ตามนะครับนับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของนักกีฬาคนนั้นด้วยซ้ำตัวอย่างเช่นที่เมืองโอลิมเปียเนี่ยนะครับนักกีฬาเนี่ยจะแยกออกจากชาวเมืองทั่วไปเพื่อไปเคี่ยวกรำฝึกหัดอย่างหนักหน่วงและยาวนานพวกเขาเนี่ยต้องดำเนินชีวิตภายใต้ข้อจำกัดและเงื่อนไขอีกหลายอย่างครับเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงยังมีข้อห้ามเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่เชื่อว่าจะทำให้กำลังวังชาของร่างกายนั้นลดลงอย่างมาก เรามีหลักฐานที่กล่าวถึงวิธีการฝึกฝนของนักมวยปล้ำซึ่งก็เชื่อว่ามิโลเนี่ยก็คงต้องได้ฝึกแบบนั้นมาแล้วด้วยนั่นก็คือนักกีฬามวยปล้ำเนี่ยนะครับจะต้องถือผลทับทิมหรือผลแอปเปิลไว้ในมือข้างหนึ่งซึ่งคู่ต่อสู้ก็จะถือเอาไว้ด้วยเช่นกันแต่ละฝ่ายเนี่ยจะต้องพยายามเข้าประชิดตัวแล้วก็แกะนิ้วของอีกฝ่ายหนึ่งออกเพื่อชิงเอาทับทิมหรือแอปเปิลผลนั้นออกมาให้ได้ใครที่ทำสำเร็จก่อนก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ นอกจากนี้ก็ยังมีการฝึกที่ยากขึ้นไปอีกนะครับโดยใช้ผ้าผูกตาและใช้หูฟังเสียงของคู่ต่อสู้แทนรวมไปถึงการให้นักมวยปล้ำเนี่ยยืนอยู่บนแผ่นไม้หรือแผ่นหินแบนๆกลมๆที่ทาน้ำมันมะกอกจนชุ่มและลื่นนักมวยปล้ำจะต้องทรงตัวอยู่ให้ได้ตลอดรอดฝั่งเพราะว่าจะมีคู่ต่อสู้เนี่ยหาทางผลักเขาออกจากแผ่นไม้หรือแผ่นหินนั้นอยู่ตลอดเวลา และเมื่อการฝึกซ้อมยาวนานผ่านไปนักกีฬาเหล่านั้นก็จะถูกนำตัวไปโชว์ต่อสาธารณชนโดยยืนอวดร่างกายที่ล่ำสันในสภาพเปลือยเปล่าผิวเป็นมันจากน้ำมันมะกอกที่ชโลมอยู่ทั่วร่างที่เป็นเช่นนี้นะครับก็ต้องการจะสื่อว่านักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของมนุษย์กึ่งเทพหรือ demigod บนโลกมนุษย์นั่นเอง และในกรณีของมิโลแห่งโครตอนก็เช่นเดียวกันครับมีตำนานมากมายที่กล่าวถึงเรื่องราวของเขาดูๆไปก็ละม้ายคล้ายคลึงกับเฮอร์คิวลิสวีรบุรุษในตำนานไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องการแบกวัวตัวใหญ่ขึ้นบ่าอย่างง่ายดายหรือแม้แต่ความตายของมิโลเองที่ดูๆไปก็เหมือนกับในตำนานของวีรบุรุษจอมพลังเช่นกันนะครับซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่ามิโลแห่งโครตอนเนี่ยจบชีวิตลงด้วยความหยิ่งผยองและถือตัวว่ามีกำลังตำนานเรื่องหนึ่งกล่าวว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาออกแรงฉีกตอไม้ออกเป็นชิ้นๆเพราะคิดว่าตัวเองเป็นแชมป์โอลิมปิกและได้รับการยกย่องนับถือจากผู้คนมากมายแต่ในเมื่อไม่ประมาณกำลังตัวเองปรากฏว่าตอไม้ที่เขาฉีกออกเนี่ยกลับหนีบมือเขาไว้แน่นมิโลไม่สามารถดึงมือให้หลุดออกได้เขาถูกหมาป่าโจมตีและจบชีวิตอย่างน่าอนาถขณะที่บางตำนานก็เล่าว่ามิโลเนี่ยตายเพราะถูกสิงโตจู่โจมแต่ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหรือสิงโตครับผลสุดท้ายมรณกรรมของมิโลก็เป็นอย่างที่เล่ามานี่แหละ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของมิโลในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยก็เข้าทำนองตำนานหรือนิทานที่มีเนื้อหาเชิงสั่งสอนนะครับและก็เป็นหนึ่งในข้อสรุปหลายๆอย่างที่ละครกรีกเนี่ยมักจะนำมาใช้เพื่อบอกกับผู้ชมว่ามนุษย์เราเนี่ยมีข้อจำกัดนะไม่เหมือนกับเทพที่มีพละกำลังไม่สิ้นสุดดังนั้นการจะทำอะไรก็ตามถ้าทำภายใต้การยอมรับเงื่อนไขว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้มีความเก่งกล้าสามารถและไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์มากมายเหมือนกับเทพก็ถือว่าการกระทำนั้นอยู่ในขอบเขตที่พอดีพองามแต่เมื่อใดก็ตามที่เลยจุดนั้นไปนะครับมนุษย์ก็จะต้องได้รับผลเป็นความทุกข์ทรมานหรือความตายอย่างที่ตำนานหลายๆเรื่องบอกกับเรารวมถึงเรื่องของมิโลแห่งโครตอนด้วย และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมอยากจะบอกว่าเรื่องราวของมิโลนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นมาจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมและบทละครอย่างงานของเชคสเปียร์นะครับก็มีฉากที่ว่าถึงเรื่องของมิโลเนี่ยแบกวัวในบทละครเรื่องโทอิลุสและเคซิดา หรือแม้แต่ในนิยายเรื่อง Wuthering Heights ของเอมิลีบรอนเต้นักเขียนและกวีในศตวรรษที่สิบเก้าก็มีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งนะครับน่าสนใจมากบรองเต้เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าใครจะพรากเราจากกันก็จะต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับมิโลซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับและที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมครับคุณผู้ฟังครับคำว่ามิโลหรือที่ออกเสียงว่าไมโลนั้นน่ะต่อมาเนี่ยนะครับกลายเป็นชื่อของเครื่องดื่มมอลต์ผงรสช็อกโกแลตที่ผลิตโดยบริษัทเนสเล่ ซึ่งโทมัสไมล์นักเคมีและนักวิจัยชาวออสเตรเลียคิดสูตรขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ หรือกว่า แปดสิบ ปีมาแล้วไมล์เนี่ยตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ของเขาว่าไมโลตามชื่อของมิโลแห่งโครตอนเพื่อสื่อว่าเครื่องดื่มนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของผู้ดื่มเนี่ยแข็งแรงเหมือนนักมวยปล้ำในตำนานเลยทีเดียวนอกจากนี้นะครับมิโลหรือไมโลเนี่ยก็ยังเป็นชื่อของนิตยสารกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังมหาศาลอย่างกีฬายกน้ำหนักอีกด้วย เอาละครับแปลว่า Hist Talk ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดคุณสามารถรับฟังได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud Apple Podcast Spotify และ YouTube ถ้าอยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยแล้วก็ฝากกดรูปกระดิ่งติดตามรายการของเราเอาไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่แนะนำมาว่าอยากให้ Hist Talk ของเราเนี่ยมีภาพประกอบบ้างเราก็ยินดีนะครับโดยจะเริ่มมีภาพประกอบตั้งแต่ตอนหน้าคือตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามเป็นต้นไปซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ชมทาง YouTube ก็จะได้เห็นภาพประกอบอยู่เป็นระยะระยะเพื่อเพิ่มความน่าสนใจและช่วยให้เข้าใจเรื่องราวที่เรานำมาเล่ามากขึ้นด้วยส่วนตอนหน้าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันให้ได้นะครับ และกลับมาพบกับ Hist Talk by Che จากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชจากทวิยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ